ข่าวด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญมากรีบดูด่วน ก่อนจะพลาดเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการออกมาแจ้งเตือนภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ และอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด เพราะท่านจะถูกหลอกลวงได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ เตือนภัยเกษตรกร รถเร่ขายปุ๋ยราคาถูก ผ่อนจ่ายได้ มีของแถม ระวังได้ปุ๋ยปลอมด้อยคุณภาพ พบเห็นแจ้งสารวัตรเกษตรโทร หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตร เตือนภัยเกษตรกรระวังจะได้ปุ๋ยปลอม หลังพบรถเร่ตระเวนขายปุ๋ยไปตามหมู่บ้านต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคกลาง พร้อมจัดโปรโมชั่นลดราคา ของแถม และให้สินเชื่อผ่อนจ่ายภายหลัง ขอให้เกษตรกรอย่าหลงเชื่อ เพราะอาจได้รับปุ๋ยหรือสารเคมีที่ด้อยคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐานและเสียเปรียบพ่อค้า สำหรับข้อสังเกตปุ๋ยปลอมเบื้องต้นคือ ราคาถูกกว่าปกติ เร่ขายถึงที่ และไม่มีเลขทะเบียน นอกจากนี้ยังมีการขายปุ๋ยผ่านตัวแทนในหมู่บ้าน โดยจดรายชื่อผู้สนใจ เก็บเงินมัดจำแล้วนัดส่งปุ๋ยภายหลัง ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพระราชบัญญัติปุ๋ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา ห้าสิบเจ็ด คือ ขายโดยไม่มีใบอนุญาต หรือมาตรา ห้าสิบเก้า คือ ขายนอกสถานที่ที่ระบุไว้ในใบอนุญาต ทั้งนี้หากเกษตรกรพบรถเร่ขายปุ๋ย หรือเรื่องร้องเรียนสินค้าที่เกี่ยวกับปัจจัยการผลิต แจ้งสายด่วนสารวัตรเกษตรโทร หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ